จอเกมมิ่ง BenQ EX สองเจ็ดแปดศูนย์ คิว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ควบคุมได้ด้วยรีโมท ถ้าพูดถึงจอสำหรับเล่นเกมแล้วนะคะ BenQ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอันดับต้นๆของใครหลายๆคนนะคะ เพราะเขาโดดเด่นค่ะในเรื่องของจอมอนิเตอร์ที่มีสีสันสวยสดใส จะใช้ทำงานดูหนังหรือว่าเล่นเกมก็ดีไม่แพ้กันนะ อย่างตัวนี้นะคะจะเป็น BenQ EX สองเจ็ดแปดศูนย์ คิว ค่ะ เป็นจอเกมมิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะคะ ที่มีฟังก์ชันเจ๋งๆเพียบเลยแหละ แล้วก็แถมรีโมทคอนโทรลมาให้ด้วยนะคะ ว่าแต่จะมีฟังก์ชันอะไรอีกบ้างไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือจอ BenQ EX สองเจ็ดแปดศูนย์ คิว นั่นเองค่ะ เป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ก็คือดีไซน์ของเขานะก็จะมีความเป็นเกมมิ่งมากๆเลยนะคะ ส่วนหน้าตาเนี่ยก็จะออก BenQ BenQ นะ ทั้งความเหลี่ยมความโค้งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆค่ะ วัสดุของตัวจอนะคะก็จะเป็นพลาสติกเกรดสูงนะคะ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงทนทานด้วยค่ะ ส่วนด้านฐานนะคะก็จะเป็นโลหะค่ะ เป็นสี metallic brown นะคะ มีความแข็งแรงทนทานให้กับตัวจอนั่นเองค่ะ จอนี้นะคะดีไซน์รวมๆแล้วเนี่ยจะมีความเท่มากๆเลยนะ แถมตัวจอนะคะสามารถที่จะปรับองศาก้มเงยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ด้วยค่ะ ด้านมุมซ้ายของจอนะคะจะมีโลโก้ BenQ ค่ะ ส่วนทางด้านล่างนะคะก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียง ส่วนด้านมุมขวานะคะก็จะมีโลโก้ เอช ดี อาร์ ไอ ค่ะ บอกความสามารถรองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ พร้อมไฟ แอล อี ดี ที่ด้านล่างนะคะที่บอกสถานะการทำงานของหน้าจอค่ะ และตรงด้านล่างซ้ายขวาก็จะเป็นลำโพงนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะที่จะรับแสงจากภายนอก แล้วก็จะปรับแสงแบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมีลำโพง Woofer สองจุดหนึ่ง Channel นั่นเองนะคะ ก็จะให้อรรถรสในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นค่ะ มีเสียงกลาง เสียงแหลม เสียงทุ้มนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินซื้อลำโพงตั้งโต๊ะเลยล่ะค่ะ และเขายังมีปุ่ม control แบบจอยสติ๊กนะคะ ที่สามารถปรับได้ถึง ห้า ทิศทางค่ะ มีปุ่มเมนู ปุ่ม power นะคะ ส่วนทางฐานด้านหลังนะคะ ก็จะมีฝาครอบมาให้ค่ะ ไว้สำหรับการซ่อนสายไฟที่พิเศษกว่านั้นเลยนะ คือทาง BenQ ค่ะ เขาได้ให้รีโมทคอนโทรลมาด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถตั้งค่าหรือปรับค่าฟังก์ชันต่างๆได้ผ่านรีโมทเลยค่ะ และพอร์ตการเชื่อมต่อด้านนอกนะคะ ก็จะมีช่องเสียบหูฟังแบบมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตรค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง พอร์ตนะคะ Display Port หนึ่ง พอร์ตค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพอร์ต Type C ให้ด้วยนะ ที่โน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นมีกันนะคะ รวมถึงสุดท้ายนะคะ ก็ยังมีอะแดปเตอร์ค่ะ เอาไว้จ่ายไฟจ่ายพลังงานมายังจอนั่นเองค่ะ และในส่วนสเปคของเจ้าตัวนี้นะคะ ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ ทู เค นั่นเองค่ะ Resolution นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลค่ะ Panel นะคะจะเป็นแบบ ไอ พี เอส นะคะ คุณภาพสูงค่ะ สีสันสดใสนะคะ ด้วย ดี ซี ไอ พี สาม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รองรับการแสดงผลนะคะ แบบ Display เอช ดี อาร์ ค่ะ ไม่ว่าเราจะเล่นเกมนะคะ แล้วในเกมเนี่ยมันมืดแค่ไหนนะ เราก็จะเห็นศัตรูอย่างแน่นอนค่ะ ค่า refresh rate นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สี่สิบสี่ เฮิรตซ์ค่ะ ไม่ว่าจะทำงานหรือว่าเล่นเกมเนี่ยก็ลื่นไหลแน่นอนนะคะ แล้วก็รองรับนะคะ FreeSync ด้วยค่ะ sync ภาพไม่ให้ฉีกขาดนั่นเองนะ ที่สำคัญเลยนะคะก็คือมี Brightness Intelligence Plus หรือว่า บี ไอ Plus นั่นเองค่ะ จะเป็นฟังก์ชันเฉพาะของทาง BenQ นะคะ ที่ช่วยถนอมสายตาค่ะ เพราะเขาจะทำการปรับแสงอัตโนมัตินะคะทำให้เราไม่เมื่อยล้าเวลาที่เราใช้งานไปนานๆนั่นเองค่ะ แล้วจอ BenQ อี เอ็กซ์ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คิว ตัวนี้นะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับใครที่ซื้อไปเล่นเกม ดูหนังฟังเพลงหรือว่าทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ panel ของเขานะคะ จะเป็น ไอ พี เอส คุณภาพสูงค่ะ มุมมองกว้างนะคะ มีประสิทธิภาพการแสดงผลที่ดีมากๆเลยนะ สมแล้วค่ะกับเป็น Perfect for Gaming ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจอ อี เอ็กซ์ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คิว จาก BenQ นะคะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ รับประกัน สาม ปีนะคะ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะที่ เจ ไอ บี ทุกสาขาหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ สั่งครบ สามพัน นะคะ เรามีบริการส่งฟรีภายใน สาม ชั่วโมงเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ แล้วก็ข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ